อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ มาดูอันดับแรกกันเลยค่ะ อันนี้นะอันดับแรก นี่สกุชชี่ คือปอมปอมปูรินนะคะ อันที่สองไปดูอันที่สองกันเลยค่ะ อันที่สองก็จะเป็นไอศครีมนะคะ ดูอันที่สามค่ะ อันที่สามก็จะเป็นครีมทับนมสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เป็นแลด้วย ดูมันก็จะนิ่มๆนะคะ อันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นบันค่ะ มันเหลืองนะ น่ารัก ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเต่า นี่จะหัวเต่าจะสูง ของแท้แล มีลายเส้นแต่ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวแกะเอาจากแพ็กเกจให้ดูนะคะ นี่คือเต่านะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นของแท้ เห็นลายเส้นไหม นี่นะคะ เต่า มา ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปังปอนรายเมโลดี้นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย ดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นบันหน้าแมวค่ะ ห้าบาท อันนี้ได้มาจากอะไรอะ ทางราชการนะคะ เขาเล่นกับเพื่อน ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นปลาค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นสกุชชี่ทั้งหมดที่มีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องไม้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ